ข้อ 1 หน้า 39 หน่วยงานแห่งหนึ่งตั้งงบประมาณไว้จำนวนหนึ่ง ขณะนี้ใช้งบประมาณไปแล้ว 34,560,000 บาท เหลืออยู่ 8,245,000 บาท หน่วยงานแห่งนี้ตั้งงบประมาณไว้เท่าใด ประโยคสัญลักษณ์เนี่ยมันเขียนได้หลายแบบหลายรูปแบบมาก เธอเลือกมาสักรูปแบบหนึ่ง แต่ในคำอธิบายน่ะครูจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้หลายรูปแบบ เธอไม่ต้องเขียนมาหลายรูปแบบนะ เธอเลือกมาแค่แบบเดียว แต่ครูอธิบายหลายรูปแบบเฉยๆ แบบแรกเนี่ยก็ตามเขาเลยเนี่ยเขาบอกว่าตั้งงบประมาณไว้จำนวนหนึ่ง เราไม่รู้จำนวนนี้ แบบที่หนึ่งนะ เราก็ใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยอย่างเงี้ย ขณะนี้ใช้งบประมาณไปแล้ว ตั้งไปเสร็จแล้วก็ใช้ไปใช่ไหม ใช้ไปคืออะไร เราตั้งงบประมาณไว้เสร็จเราก็ใช้ไป ใช้ไปคือลบออกอ่ะ เนี่ย 3 4 5 6 0 3 4 5 6 0 เนี่ย ตั้งงบประมาณไว้จำนวนหนึ่งไม่รู้จำนวนในเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ขณะนี้ใช้งบประมาณไปแล้วใช้ไปคือลบออก เสร็จแล้วพอใช้เสร็จมันก็เหลือเท่านี้ 8 2 4 5ใช้เสร็จก็เหลืออยู่ 8,245,000 บาท นี่คือประโยคสัญลักษณ์แบบที่หนึ่งเธอเขียนแบบนี้ก็ถูก หรือเธอไม่เอาแบบเนี้ย เธอไม่ชอบ เพราะแบบเนี้ยเราก็ต้องเอาไปคิดในกระดาษต่ออีก ว่าจะหากล่องสี่เหลี่ยมได้ยังไง เธอบอกว่าขอแบบอื่นได้ไหมดูแบบที่สองครูเขียนตรงนี้นะแบบที่สองอ่ะ ใช้งบประมาณไปเท่านี้ เหลืออยู่เท่านี้ เพราะงั้นเราเอาอันที่ใช้กับอันที่เหลือเนี่ยรวมกันจะได้เป็นงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ อันนี้คือใช้ บวกกับ เหลืออยู่ เราก็จะได้งบประมาณที่ตั้งขึ้นมา เลือกเอานะครับ จะเขียนแค่จะเขียนเป็นแบบหนึ่งก็ได้ แบบสองก็ได้ หรือเธอมีประโยคสัญลักษณ์แบบอื่นก็ได้ ขอแค่คำตอบที่ได้มันถูกต้อง